แป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมจุดธูปก่อน
เดี๋ยววันนี้คุณยายจะเป็นผู้
นี่
หยิบธูปสามตัวให้ตามในเราจะไปที่ตามในก่อนนะคะคุณยายอายุ96แข็งแรงมาก
ครับนี่
แล้วก็คุณยายเนี่ยนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับตัวเลขด้วยค่ะ คุณยายเขิน
โดยตรงเลยโดยตรงเลยครับนะ
บอกเลยว่า
เป็นคนสอนวิชาผมในด้านตัวเลขเลยนะบอกให้เลย
ยาวเป็นหางว่าวถูกทุกงวดนะคะ
นั่นแหละ
นี่มาดูตรงนี้
ว่าไป
มาเบิ่งนี่
ถูกทุกงวด จริงๆถูกทุกงวดจริงๆคุณยายนะคะ ก็คือเป็นคนที่ชอบ
ตอนนี้อยู่ที
ให้คุณยายมานั่งนี่ไหม่
ศาลเจ้าแม่ตะเคียนวัดหลวงปู่สวงจ้า เหมือนตาเนาะ นะ เหมือนตาไหมเป็นตาไม้เนาะ
อืม
ตานางไม้ แต่มองยังไงก็มอง เขาต้องเอาแป้งทาใช่ไหม ถึงจะเห็นเป็นเลข
อืม จักมองยังไงเอี่ยบ่มีดวง
ตาใครตาดีมีโชคก็จะเห็นเป็นเลขนะ ตาดีมีโชคก็เห็นเป็นเลขกันนะจ๊ะ
ทางนี้
เอาเลขเอาโชคเอาลาภมาฝาก
เรียบร้อยแล้ว
อ๋อโอเค
นี่คุณยายกำลัง
เจ้าแม่ตะเคียน
ยายรูปจังเลยนี่คุณยายกำลังรูปอยู่นี่คุณยายกำลังรูปอยู่ครับนะ โอ้ยรูปตรงไหนไม่รู้รูปตรงพญานาคเลยนี่ เห็นไหม
คุณยายบอกเลข
เห็นไหม ยังไม่เห็นเลยอ่ะยัง
คุณยายเลือกตามอัธยาศัย
หาแป้ง
ยายจ่อยกำลังลูบหาเลขอยู่
มีไหม ไม่มีแถวนี้นะ
ศาลเจ้าแม่ตะเคียนวัดหลวงปู่สวง
เจอเรียบร้อยแล้ว
เห็นไหมล่ะ
อยากได้
<laughs> ใคร
คุณยายถ้าเห็นเลขอะไรช่วยบอกหน่อยนะคะ ตำนอยวันนี้คุณยายเอาแซ่บๆเลยนะเพราะว่าคุณยายแบบ
อยู่ที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนวัดหลวงปู่สวงค่ะ มาขอโชคขอลาภ
ตั้งแต่ สมัย แอดอธิบายไม่ถูกแต่ว่าเก่าแก่มากคุณยาย
ไปดูข้างหน้าไหม
ในตำนาน
ไหน นี่ค่ะ พี่ก็เห็นเลขแล้ว แต่เรายังมองไม่เห็นเลขเลย
7 7เหรอเห็น7เหรอ
แล้วแต่โชคแล้วแต่ดวง ทำไมเราเห็นเป็น
77
25ก็ไม่รู้
เห็นเลขไหม
เราเห็นเป็น25ไหม25 26พี่ก็เห็นเป็น มาดูข้างหน้ามา
ตอนนี้เรา
ว่าวันนี้ตำนอยจะย้อนคู่เมื่อวาน
ศาลเจ้าแม่ขออนุญาตนะคะ
คุณยายเห็นเลขไหมคะคุณยายคะ
มีเผา
คุณยายบอกให้เราเด็กแล้วคุณยายบอกว่าใส่อะไรก็ได้คุณยายเอามาให้ไม่ได้เหรอคุณยายไม่ค่อยรู้
นี่ดีกว่า
เป็นด้านหน้าของศาลเจ้าแม่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เขามาเซียมซี
แต่ว่าอยากให้ ยายรูปดูลองตั้งใจรูปดูเดี๋ยวผมไปหาแป้งคุณยายดีกว่า
เพื่อขอโชคขอลาภ เซียมซีขอโชคขอลาภกัน
ไปหาแป้งก่อน
ไม่มีเราเอาเซียมซีเอาเลขไม้ไง
แม่ยิ้มได้
<laughs> หรือว่าจะล้วงไหก็ได้
ยิ้มได้ตรงนั้นนะ มาแล้วนะไปยิ้มแม่ตะเคียนมา บอกขอยิ้มแม่ตะเคียนมาเอาเลย
วันนั้นไอ้เซียมได้17ไหม
โอ้ยขอซื้อขอทานนั่น นะ
เนี่ยเขาเลยจะเขียน
พี่เขาจะเซียมซีเสียงเลขนะคะทุกคน มาดูว่าจะได้เลขอะไร เผื่อเราจะมีโชค อ้าวร่วงมาแล้ว เลขยังน้อบัดนี้23ใช่ไหมใช่23ไหม
ใช่23
เราได้23นะคะทุกคน
23
เผื่อมีโชคด้วยกันเนาะใครจะตามก็10 20 2ตัวท้ายรางวัลที่1 <laughs> ไปเสี่ยงโชคกันนะคะทุกคนนี่เลย23จ้า ปะ เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะทุกคน ไหว้เจ้าแม่ก่อน กลับกันได้ ใครที่กำลังรับชมอยู่นะคะ เดี๋ยวพี่จะปิดไลฟ์แล้วนะคะจะกลับแล้วจ้า <coughs> พี่เขยไปนั่งรออยู่นู่นแกเหนื่อย นี่เป็นภายในบริเวณวัดหลวงปู่สวงนะคะ วัดไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ ตรงนี้จะเป็นรูปปั้นไก่ยักษ์ แล้ว ยังไม่เสร็จ นี่เป็นศาลาไม้นะคะยังทำไม่เสร็จ เดี๋ยวจะพาชมภายในบริเวณวัดนะคะตอนนี้ จะ4 โมงเย็นแล้วนะคะทุกคน แดดร้อนมาก <laughs> ตรงนู้นจะเป็นมณฑปเนาะ มณฑปหลวงปู่สวง เดี๋ยวจะพาเดินไปดูแป๊บนึงนะคะเพิ่งเดินออกมาเมื่อกี้ นักท่องเที่ยวก็กลับกันจะหมดแล้วนะคะช่วงเย็นๆนี่ก็จะไม่ค่อยมี สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ วัดหลวงปู่สวงนะคะ หรือวัดไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมณฑปหลวงปู่สวงนะคะทุกคน ด้านในก็จะมีสรีระสังขารของหลวงปู่ที่ไม่เน่าไม่เปื่อยนะคะ นี่นะคะมณฑปหลวงปู่สวง เมื่อกี้ขึ้นไปแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไลฟ์ตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านแล้วเนาะ นี่ก็เป็นรูปปั้นไก่ที่คนเขานำมาแก้บนนะคะ เพราะว่าหลวงปู่ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ท่านก็ชอบ เลี้ยงไก่นะคะ เป็นไก่แจ้เนาะที่ท่านเลี้ยง ทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะคะ ไก่แจ้ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ นี่นะคะเป็น นี่ หลวงปู่สวงนะคะ จะซูมให้ดูนี่คือ หลวงปู่สวงนะคะ ตำนานเทวดาเดินดิน เดี๋ยว เราจะเดินออกไปหน้าวัดกันนะคะ เดี๋ยวไปดูของฝาก ดูของฝากที่หน้าวัด พี่สาวไปลูบคล้องอีก
บอกมา
พี่สาวไปลูบคล้อง จะดังไหมเนาะ
รอบสองไม่ดัง
<laughs> รอบสองลูบคล้อง ขอพรแล้วมาลูบคล้องต่อ
จะมีโชคไหมเนาะลูกสอง ครั้งที่สองไม่ดัง
เมื่อกี้รูปดังมาก เมื่อกี้แอดมินลองรูปก็ดังอยู่นะคะ แต่ว่านานมากกว่าจะดัง ดังแบบเบาๆ <laughs> ขอพรให้ช่อง YouTube ของเรา ดังๆ ปังๆ นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทั้ง 20 คนเลย
ไม่ดัง
รอบนี้ไม่ดัง <laughs> เราเดินออกไปเนาะ เดินออกไป จะได้ดูของฝากด้วย
เออปะ
เดี๋ยวเราเดินออกไปดูของฝากหน้าวัดกันนะคะทุกคน รูปปั้นไก่ยักษ์ เดินออกไปจะได้ดูของฝาก
ลูกที่แรกดัง
เออ
ที่สองไม่ดัง
พี่อ้ายขึ้นไปเบิ่งแล้วบ่ ใหญ่มาก
ไข่กับไก่ไง ไข่หรือบอก
ถ่ายแล้วไงเมื่อกี้
บอก
95พระโต
ตอนนี้เราเดินออกมาหน้าวัดนะคะ เป็นตลาดอาเซียน นี่เป็นป้ายวัดไพรพัฒนาหรือวัดหลวงปู่สวงเนาะ เรามาเย็นแล้วนะคะ นักท่องเที่ยวก็เริ่มกลับแล้ว ถ้ามาเช้านี่เข้าไม่ถึงหลวงปู่นะ คนเยอะ เช้าเข้าไม่ถึงหลวงปู่ อันนี้เป็นป้ายหน้าวัดนะ พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มปิด ไอ้นี้แล้ว เริ่มปิดร้านแล้ว วัดไพรพัฒนาหรือวัดหลวงปู่สวง เราข้ามถนนกันเด้อ ข้ามถนนก่อน ข้ามถนน ใครได้โชคได้ลาภได้รางวัล
5 ใบ 4 ใบ 3 ใบ
ได้เลขบ่พี่อ้าย
สองครับ
เอ้า คือเห็นนะ อัน คือยายจอยเป็นรูปในต้นตะเคียน
ดูก่อนจ้า
<laughs>
25ก็มีอยู่นะ
ดูโชคดูลาภ
25 ชุด2 ใบ
มันมีแต่เลขชุด
25
เมื่อกี้เจ้าได้เลขอะไรนะ
23
23สิ ดูรางวัล
นี่ไง223
โอ้ มีแต่เลขชุด
เหลือแต่ชุดใหญ่เลย
อ๋อมีแต่ชุดใหญ่
มี 32เอา
ดู
อันนี้บ่มีเพิ่นเอาไปเบิดแล้วนี่
ตัวกลับเลย
แวะดูเลข
32 25
แวะดูเลข ดูรางวัลก่อนกลับบ้าน
15 มีค่ะ 15
นี่เดี๋ยว เอาเอียงวะ815
เลขที่เสี่ยงเซียมซีเมื่อกี้นะคะ ตรงศาลเจ้าแม่ตะเคียน
81
ได้เลข23
23ไม่มี
มี51เอาไหม
เอาใบเดียว
เอา เผื่อมีโชค
เป็นโชค
ลุ้นโชค ลุ้นโชค เผื่อได้โชค ลุ้นเลข23นะคะ เราจะเดินไปที่จอดรถเนาะ แล้วก็จะกลับบ้านกัน โอ้ เดี๋ยวจะแวะตลาดนัดก่อน นี่นะคะทุกคน หลวงปู่สวง
อันนี้น่าจะอยู่เลย คู่มันแล้วแหละ คู่มันเลยจะไปไหนไปด้วยกัน
ขาดก็อย่างนั้นแหละไม่ต้องอันนี้หรอกโยนทิ้งทั้งรถทั้งขนมนั่นแหละใส่ขยะไป
เบิ่งบ่
รางวัลค่ะ
แวะดูรางวัล
จ้าชุดจ้าแม่
นี่ดิ
ชุด
ชุดสองใบ
ชุดสองใบ เขาบอกรวย
ไป
สองใบ
เปรี้ยงไปฟาดมันก็
รวยรวย อันนี้ของฝาก ของฝากของฝาก แวะดูรางวัลก่อน นี่เด้สองหาใบเดี่ยวอยู่นี่ก็มี
825
พี่ไอายมันเห็นสองหาเมื่อกี้ไปเห็นสองหาป่ะ เดี๋ยวมีโชค นี่พี่ไอายสองหา
925
อะไรสองห้า
6 9 2 เอ้ย 825 325 425
อันนี้ใบเดี่ยวนะ
นี่ใบเดียว
มี825 325 สองใบ
จ้ะแล้วก็ชุดสองใบนี้425
425 สองใบ
มีโชคมีลาภ
จะได้ถามไหนด้วยจ้ะ
ใบเดียว
เอาอีก
25นะ
325 825อันนี้ชุดสองใบ425ค่ะ
825บ่
ค่ะรางวัลนะจ้า
825คือ 325
ปูเป็น8น่ะ8 8 5 4 3
อันนี้นะเอา325
ค่ะดึงดูค่ะ
ไปนี่
หนึ่งใบ
หาจะได้ถามไหนได้จ้ะย่า
เสี่ยงโชคแล้วเด้อบาดนี้
เสี่ยงโชคสักใบ
เอาใส่ไว้ใส่
จ้า
ได้รางวัลแล้วนะคะทุกคน ได้รางวัลใหญ่แล้ว
ถ่ายรูปไป ถ่ายรูปถ่ายรูป
เราได้รางวัลแล้ว นี่นะคะเผื่อใครตามนะคะทุกคน
188
<laughs>
325
มาวัดแล้วเราก็เสี่ยงโชคกันเผื่
หลักหนึ่งตัวนี้
อจะมีโชค
หลักหนึ่งหลักหนึ่ง
นี่ทั้งผีกระหลาย
ได้ยุ ละข้างอันนี้25
พอแล้วใช่ไหม <chuckles> คนละใบคนละใบเสี่ยงโชคคนละใบค่ะทุกคน
โอ้ยมันตรงมันบุญอยู่
เออ เผื่อเพิ่นมีเลขเด็ดเลขดังไง
มีแต่สุดใหญ่
นี่เรากำลังจะกลับแล้วนะคะทุกคนเราอยู่ที่วัดหลวงปู่สวงนะคะตำนานเทวดาเดินดินตอนนี้เราออกมาหน้าวัดเป็นตลาด อาเซียนนะคะพ่อค้าแม่ค้าเริ่มจะปิดร้านแล้วเพราะมันเย็นแล้วนะคะทุกคน4 โมงเย็นแล้วเอ้าพี่อายบ่ทันมาอยู่ <chuckles> พี่อายยังอยู่เสียงรางวัลอยู่ เดี๋ยวพี่จะปิดไลฟ์ก่อนนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะใครจะตามเลขนะคะเสี่ยงโชคด้วยกันเผื่อมีโชคไปด้วยกันนะคะเลขที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ